สวย มัดเอวไปเลยอาจจะตามเด้อได้หลายเติบเรื่องยัง ก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของนักแม่นมั่วนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม วันนี้ผมก็พามาเลาะ ยิงปลาเหมือนเดิมนะครับผม ตอนวันนี้ก็มีนัดกับนวิทย์เนาะตอนนี้ก็7 โมงแล้วนะครับหมายก็ที่เดิมครับหมายปลานิลใหญ่เรานะครับผมนะทีนี้ก็วันนี้ก็มีนัดกับนวิทย์เนาะส่วนนักสุธาก็ติดงานนะครับ มาลุ้นมาเป็นกำลังใจกันนะครับปัจจุบันไหมวันนี้เนาะโอ้คิดถึง FC คิดถึงนานาครับผม บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเนาะมาลุ้นมาติดตามกันครับปัจจุบันบ่ไป ปลาอะไรวะ โอ้ดำๆยาวๆครับปลายังไม่รู้ ปลาเนี่ย ปลาดูเลยหลายๆหลายๆพี่น้องปลาดู ครับจีบ จีบครับ งามเลยโอ้ไปแล้ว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 โอ้มีหินมีหินอยู่นี่ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันค่ะ โอ้ หินอยู่นี่บ่ได้บ่ได้หิน ปล่อยมันไปก่อน โอ้หิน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 โอ้เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดครับ โอ้ย โอ้มาเดี๋ยวเสาเลยเห็นแต่ไล่ๆมา เมียม เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดครับ เอามันขาดหรือเปล่าเนาะป่ะเนาะ โอ้บ่มันขาดหรือเปล่าเนาะป่ะเนาะ โอ้ มันขาดหรือเปล่าครับบันคือเงียบ โอ้ตายตาย โอ้ขาดที่หลีโอ้ตายเสียดาย โอ้มันมีตัวอยู่นี่ โอ้ยตายเสียดายโอ้ขึ้นงามเลย ไม่พันเสานะครับโอ้เสียดาย ไปแล้วเรียบร้อยโดนครับโอ้ยผมเสียดายดิผมไม่ได้เปิดกล้องไปแล้วครับโอ้บักไง โอ้เปิดกล้องพอท่านโอ้เสียดายจิ้มงามเลย ตัดสินใจยิ่งยันด้วยยิ่งครับ โอ้โหไปแล้วไปแล้วไอ้โดครับไอ้โด โอ้ปลานิ่นตกหุ่นตกใจเลยโอ้ผมเฝ้าปลานิ่นอยู่นะครับปลานิ่นตอนโคตรใหญ่เลย โอ้โหตัวใหญ่ครับ มัน2 หรือ 3น่าจะ3 โลได้ คลิปโคตรงามเลย โอ้เสียดายเลย เสียดายเสียดายบ่ได้ จอดยิงโอ้เสียดายเด้พี่น้อง โอ้ต้องฟ้าวดอกครับ มาจิบตัวหนาผมเลย ว้าตัวงามเลย โอ้เสียดายเด้ ได้จอดยิงโอ้ขึ้นสวยๆงามๆเลย ตัวแรกก็ยิงขาดไปโอ้เสียดายโอ้ฝน เว้ย โอ้ใส่สวยเด้อครับนี่ ไม่ต้องฟ้าวไม่ต้องฟ้าว2 โลบวกมีอยู่ ไม่ต้องฟ้าวไม่ต้องฟ้าวเอา ฟ้าวโอ้โห เดี๋ยวไปดูข้างล่างครับ ไหน ตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหนเอ่ย โอ้ย อึบ โอ้ใหญ่ตัวนี่แม่ <laughs> ใหญ่อยู่ครับ โอ้ โอ้ มัดไว้เลย โอ้สวยๆ <laughs> มัดเอวไว้เลย กุบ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  กุบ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 โอ้ยโอ้ตัวแรกผมยิงไปอยู่กันหนาจีใกล้ๆดีกันครับ สวยร้อย ปึ๊บนี่ โอ้ เรียบร้อยครับนี่พี่น้องครับ เฮ้ยใส่สวยครับ โอ้น่าจะสามอยู่เด้อนี่ สามอยู่ครับ แก้วอู้เข้ากลางเป๊ะเลยนี่ เข้ากลางนี่เป๊ะเลยครับนี่ จิบพอดีนะอู้เสียดายบ่ได้ช็อตนี่บ่ โอ้ยมันขึ้นจิบพอดีตกใจเลยนะผมแก้ว ใช่ไปเอาพอดีนะสวิตมาแล้วเด้อพี่น้องเด้ออู้ผมพอปะนี่ไงครับร้อยบ่เก่งใจไปเลย เดี๋ยวให้นวิทย์รัดต้นนั่นเดี๋ยวผมรัดต้นนี้นะเพิ่นร้อยวนไปวนมาไงครับปะนี่ไงร้อยมันเหรอใช่ล่ะ จมลงไปเลี้ยวบ่เห็น ป๊อดโคตรไงอ่ะ ข้างแดง ไม่ใช่หรอวะ โอ้พอเห็นแล้วจมลงไปแล้วป๊อดตัวไงเลย โอ้ผมเห็นมันแล้วนะ มันลอยมาทางผีแล้วใช่หรอบุ๊ พอเห็นแล้ว ลอยเข้าไปในใต้ใบบัวนี่โอ้น่าจะยิ่งเป็นที่แรก โอ้ลีไล่เลียว ผมนี่ลีไล่ลีวะ สงสัยมันตื่นหน้ามันเลยลอยเฟี้ยมาห่างฟังนี่มั้งหัน หัวแดงๆนะไอ้แก้มแดงๆที่หน้ามานี่ละมั้งเนี่ย ไงอ่ะ ไงเลย ป๊าดแย่กันกี่ลีวะ สงสัยมันเห็นหน้ามั้ง ลอยมานี่มั้งหัน โอ้เข้าไปใต้นี่เสียเลย เดี๋ยวจังน้อยมันก็ขึ้นมา ป๊าดไง <laughs> ยิ่งไหนก็ถือคิดว่า ใหญ่แฮงหลังจากที่ ผมได้ปลาชะโดแล้วเนาะวันนี้ นาวิทย์ไปธุระกลับมาพอดีนะครับกลับไป ลุยปลานิ่นกันโอ้ยพ่อมีแต่บักแง่ๆครับผมแต่ว่ายิ่งบ่ถือมันอยู่ไกลนะครับเหมือนเขาสิกำลังตีหลุมเนื้อเนาะ
แม่น
นาวิทย์ว่ามันเป็นคือส่งคือเสียงสิตีหลุมนะครับทีนี้มันอยู่ไกลแห้งมันยิ่งบ่ถึงนะครับทีนี้ก็เลย มันแก่บ่ายโมงเลยเด้อครับพากันหิวข้าวก็เลยมาสิมาต้มยำกุ้งกับ ปลากดที่ผมแท่งได้เมื่อคืนนะครับมา ครับนี่เด้อปลาเอาสีต้มนะครับ กับกุ้งประมาณนี้แหละที่เหลือก็จะจงไว้แม่บ้านเนาะกุ้งได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่นะครับต้มประมาณนี้เลยเฮาจักปลายังใส่ลงไป เอากับข้าวของเราวันนี้นะครับผมนี่โอ้ยต้มยำ ฝีมือนาวิทย์นะครับแต่ว่าเครื่องมือบ่เครื่องปรุงบ่ครบมันได้อันนี้ปลาส้ม ตั้งแต่โดนแล้วเนาะนาวิทย์เนาะ นะครับผมเห็นแล้วผมมาฝากนาวิทย์เนี่ย <laughs> เอาฝีมือสายมั่วครับนี่ครับเขา กลางทงเฮามื้อนี้เอานาวิทย์ลองซิมให้ FC เบิ่งแหน่
มาจวดน้ำกัน
เอาจวดน้ำกันเด้อ เอาแล้ว
สดน้ำ
สดน้ำเอาสดน้ำเอา โอ้ยอย่าเป่ามันจะเห็น <laughs> เป็นไง
แซ่บครับ
จวดเอา
สุดยอด
ไป นี่ครับ นัวๆครับผม